เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่สำคัญที่ชาวพุทธศาสนิกชนมักจะปฏิบัติกันแล้วก็ยึดถือก็คือในช่วงเช้าเนี่ยก็จะไปตักบาตรกันนะคะเนื่องในวันวิสาขบูชา ส่วนในช่วงเย็นหรือว่าช่วงบ่ายๆอย่างภาคใต้นะคะก็จะมีการเวียนเทียนกันในช่วงของบ่ายนะคะแล้วก็ตอนเย็นค่ำคืนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนั่นเองค่ะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันก่อนนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครค่ะเช้าวันนี้ค่ะที่บริเวณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารนางสุดาวันหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตักบาตรและเวียนเทียนในวันวิสาขบูชา
ครับ
2567 โดยถวายสักการะแด่พระธรรมวชิระธิบดีเจ้าวัดวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและถวายผ้าไตรจีวรพร้อมกับกรวดน้ำรับศีลจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมพุทธศาสนิกชนตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 19 รูปก่อนเวียนเทียนประทักษิณรอบพระอุโบสถ 3 รอบและร่วมกันส่งน้ำต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่บริเวณลานโพมณฑลพุทธานุสรณ์สัตตมหาสถานค่ะทางนี้กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศาสนาได้จัดกิจกรรมส่งเสริมพุทธศาสนาระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 พฤษภาคมทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสืบทอดพระพุทธศาสนาและน้อมนำหลักคำสอนที่เกี่ยวข้องไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ส่วนที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารเขตพระนครครับพุทธศาสนิกชนจำนวนมากก็ใช้เวลาในวันหยุดสำคัญวันนี้นุ่งขาวห่มขาวเดินทางไปทำบุญตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและร่วมเวียนเทียนที่วัดมหาธาตุเนี่ย
ค่ะ
สามารถทำได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับซึ่งปีนี้กรุงเทพมหานครได้เชิญชวนพุทธศาสนิกชนเวียนเทียนด้วยการใช้กล้าไม้แทนดอกไม้ธูปเทียนครับเพื่อช่วยในการลดฝุ่น PM 2.5 และลดโลกร้อนซึ่งเมื่อเวียนเทียนเสร็จก็สามารถนำกล้าไม้กลับไปปลูกที่บ้านหรือตามสถานที่ต่างๆโดยที่วัดมหาธาตุกับมีเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะนำกล้าไม้ประมาณ500กล้าทั้งเป็นต้นไม้ที่เป็นพืชผักสวนครัวต้นไม้ที่ให้ร่มเงาไม้ดอกไม้ประดับมาตั้งจุดแจกให้พุทธศาสนิกชนได้หยิบกล้าไม้ไปเวียนเทียนได้แบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อนุญาตเชิญชวนประชาชนทุกคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ตอนนี้หรือว่าช่วงเย็นนะคะหรือตลอดระหว่างวันที่สามารถสละเวลานะคะออกมานะคะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับธรรมชาติเพิ่มปอดที่สะอาดให้กับคนทั่วประเทศซึ่งสามารถติดตามได้ว่ามีวัดที่ไหนบ้างทั่วประเทศนะคะเท่าที่ทราบเนี่ยสามารถติดตามได้ที่เพจของมูลนิธิต้นไม้ปลูกธรรมะได้นะคะปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะจะมีพื้นที่ของวัดที่อยู่ใกล้เคียงนะคะแล้วก็สามารถไปขอรับนะคะกล้าไม้ต่างๆได้และที่สำคัญก็คือเราสามารถเอาต้นไม้นะคะไปปลูกต่อที่บ้านหรือพื้นที่อื่นๆที่เราสามารถเพิ่มถิ่นที่เรียกว่าอยู่อย่างสบายใจและก็มีร่มเงาให้เราชั่วลูกชั่วหลานนะคะขอบคุณมาก
ทางด้านของพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาไหว้พระทำบุญและเวียนเทียนในวันนี้ต่างก็มีความรู้สึกเห็นด้วยกับการปรับเปลี่ยนการเวียนเทียนด้วยกล้าไม้นะคะเพราะว่าจะได้นำกล้าไม้เนี่ยไปต่อยอดได้ด้วยการปลูกเพื่อช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียว
ก็ดีนะคะ คือมันต้นไม้เนี่ยมันต่อยอดได้ด้วยการเอาไปปลูก ถ้าเกิดเป็นธูปเทียนดอกไม้ บางทีเราก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรแล้ว อาจจะเอาไปทิ้งซะด้วยซ้ำไปอย่างนี้ต้นไม้มันก็ทำให้ช่วยลดโลกร้อนได้
อันนี้ดีเลยค่ะ คือเวียนแล้วเราก็ได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยไงเนาะ
เรามองว่าแบบเดิมมันคือแบบพอใช้เสร็จก็ต้องทิ้งไป
ทิ้ง
ใช่ใช
ใช่เป็นข่ยะ แต่ว่าอันเนี้ยเราก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็ทำให้โลกเป็นสีเขียว
สำหรับที่วัดมหาธาตุในช่วงเย็นวันนี้นะคะเวลาประมาณ 18 นาฬิกาก็จะมีกิจกรรมเวียนเทียนซึ่งจะมีทั้งพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนจะร่วมเวียนเทียนด้วยต้นไม้รอบพระอุโบสถของวัดพร้อมทั้งยังมีกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าร่วมกิจกรรมด้วย